ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะผมตอนนี้มาอยู่ในเกมสถานีไซฮาเตะนะฮะผมเป็นเกมแนว horror นะเอาแหละมาเริ่มกันเลย เกมนี้มีเนื้อหารุนแรงทั้งร่างกายและทางจิตใจเลือดมีเอฟเฟกต์ที่ไม่พึงประสงค์ภาพที่สื่อสารทางการอาเจียนแล้วก็การฆาตกรรมนะฮะผม และแน่นอนนะครับเกมนี้เป็นเรื่องแต่งนะฮะผมเข้าใจตรงกันนะ
ที่นี่คือสถานีสุดท้าย
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะไปด้วยกันจนนิรันดร์เถอะครับ สถานีปลายทางในที่สุดในวันนี้วัฏจักรชีวิตแห่งการทำงานก็จบลงสักที ในทุกๆวันต้องตื่นมาทำงานกลับบ้าน นั่นมันก็เป็นทั้งหมดของชีวิตผมแล้ว วันนี้ก็โดนหัวหน้าวีนแตกอีกแล้วแต่ผมก็สุดจะทนกับความที่ไม่ได้เรื่องของตัวเองเหมือนกัน รู้สึกเหมือนร่างกายหนักอึ้งเหนื่อยล้าไปหมดจนแทบจะลืมตาไม่ไหวแล้ว นิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้นขอพักตาสักหน่อยเดี๋ยวเสียงประกาศดังเราก็จะตื่นขึ้นแน่ สถานีไซฮาเตะ อากานาชิฮารุเอ๊ะนี่เราหลับเลยสถานีงั้นเหรอ
ใช่สิ โอ้โห หลับจนสถานที่เปลี่ยนเลยนะ
ในรถไฟเงียบสนิทเลยถึงสถานีปลายทางแล้วสินะ ซวยแล้วสิพรุ่งนี้ต้องรีบทำงานแท้ๆช่วยไม่ได้งั้นนั่งแท็กซี่กลับแล้วกัน เฮ้ยเพลียชะมัด เอาเป็นว่ารีบกลับก่อนแล้วกัน
โอเค โอ้ย เดินได้แล้ว
เราถือกระเป๋าใบนี้ไปบริษัทด้วยงั้นเหรอไม่เห็นจะจำได้นี่
ผ้าเช็ดหน้า
คุณได้รับผ้าเช็ดหน้าลายดอกไม้ขาว นี่มันผ้าเช็ดหน้าที่มีคนให้เรามานี่นึกว่าจะหายไปแล้วซะอีก มันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะจะว่าไปนี่มันคือดอกอะไรนะ มันนานกี่ปีแล้วนะที่ไม่ได้ติดต่อเธอ
ขอโทษนะ
โอ้ my god
รู้สึกเหมือนได้ยินอะไรสักอย่างเลยแฮะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมมันหนักขนาดนี้กันนะ
หนักเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วมึงยกมาได้ไงเนี่ย โอเค เราจะไปทางไหนดี งั้นไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน เฮ้ย อะไรวิ่งวิ่งอะ
มันคืออะไรกันนะ เอื้อมไม่ถึงเลย
เอื้อมไม่ถึงเหรอ โอ้
เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่เลยนี่ ลองไปหาดูตรงนั้นสักหน่อยดีไหมนะ
อืม ดูเหมือนว่าจะกดอะไรไม่ได้นะ
มันมืดจนไม่เห็นอะไรเลยอะ ถ้ามีแสงสว่างแล้วก็
อ๋อ โปสเตอร์หนัง ผมพยายามจะสำรวจไปเรื่อยๆ ประตูเสือกล็อกอีก กดไฟฉุกเฉินเหรอ กดดิ เอ้า
เอ๊ะ เปิดไม่ได้ ที่ประตูมีของหน้าตาเหมือนนาฬิกาติดอยู่ มันติดอยู่ก่อนแล้วเหรอ ก่อนอื่นลองตามหาเจ้าหน้าที่ก่อนละกัน
โอ้โห ไปทางไหนก็ไม่ได้
ตรงเบาะก็ไม่มีใครอยู่เลย จะว่าไปก็ไม่ใช่เวลาแล้วนี่ รถไฟจะวิ่งอัตโนมัติเหรอ ถ้างั้นเราคงต้องติดอยู่ยันเช้า ขอทีเถอะ แย่ที่สุดงั้นคงต้องนอนที่นี่ แล้วนั่งรถไฟเที่ยวแรกกลับบ้านแล้วกัน
อุ้ย ฮะอะไรอะ
อะไรน่ะ รู้สึกเหมือนบรรยากาศจะเปลี่ยนไป ลองกลับไปดีไหม
เหมือนว่าบรรยากาศจะเปลี่ยนไปเหรอ เอ้า คุณคือใคร คุณมาได้ไง โอ้ หลับอยู่
ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมส่งอีเมล
ฮะ โอเค กดย้ำๆเพื่อปลุก <laughs> กูต้องการคนช่วยเหลือ
เอ๊ะ รุ่นพี่
คนรู้จักเหรอ
เฮ้ย ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ เมื่อกี้นี้เราก็เดินวนจนครบแล้วนี่ ก็ไม่เห็นใครเลยนี่นา รุ่นพี่สินะครับ ตัวจริง ตัวจริงนี่นา ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะครับ เซนไป นั่นสินะ ทัตสึนามิ
โอ้ คนนี้ชื่อว่า ทัตสึนามิ ผู้ชายใช่ไหม
ทัตสึนามิ ชิออนรุ่นน้องที่ทำงานที่เคยสนิทกัน
หรือผู้หญิงวะ ทัตสึนามิชิออน ผู้หญิงแน่เลย
ถึงจะเป็นรุ่นน้องแต่อายุเท่ากัน แต่เพียงเขาเข้ามาทำงานช้ากว่าไม่กี่เดือน จบมหาลัย หัวดี นิสัยก็ร่าเริงอยู่เสมอ มีน้ำใจแถมทำงานยังเก่งอีก แตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิง ถึงจะเรียกว่ารุ่นพี่ แต่นั่นก็เป็นเพียงธรรมเนียมเท่านั้น แท้จริงแล้วลึกๆในใจของหมอนั่นคงนึกว่าดูถูกคนที่ทำงานไม่ได้เรื่องแบบเราแน่
หมอนั่นงั้นเหรอ อ้าว ผู้ชายเหรอ โอ้ยแต่หน้าตากูนึกว่าผู้หญิงนะนี่
พอมองทัตสึนามิแล้วก็เผลอคิดว่าเขาดูถูกเราแบบนั้นไปซะได้ และเพราะสาเหตุนี้เราเลยเว้นระยะห่างจากทัตสึนามิมาสักพักแล้วไม่คิดเลยว่าจะมาเจอกันที่นี่ พวกเราอายุเท่าๆกัน ช่วงแรกก็สนิทกันอยู่หรอก ว่าแล้วเชียวเรื่องความสัมพันธ์นี้มันยากจังนะ พออยู่กับทัตสึนามิแล้วชอบรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากอยู่ใกล้เท่าไหร่หรอก จะว่าไปแล้วนี่ผมหลับที่สถานีสินะครับ หรือว่ารุ่นพี่จะเป็นเหมือนกันเหรอครับ ใช่ ก็ว่าจะลงที่เนี่ยแหละ แต่ประตูก็เปิดไม่ออก เจ้าหน้าที่ก็ไม่อยู่ มันก็ช่วยไม่ได้ ก็เลยคิดว่าจะนอนที่นี่เลยดีไหมนะ งั้นเหรอครับ แย่เลยนะครับแบบนี้ จะว่าไปแล้วผมคิดว่าจะเอางานค้างไปปั่นต่อที่บ้านนะครับ ทั้งทำโอทีแถมยังหอบงานมาปั่นที่บ้านต่อเนี่ย เหนื่อยแย่เลยนะ แต่เพราะว่ามันเป็นงานเตรียมเอกสารนำเสนอโปรเจกต์ใหม่นะครับ เพราะงั้นถึงเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็สนุกนะครับ งานแบบนั้นนะสนุก เราไม่เคยแตะเลยแม้แต่ครั้งเดียว อ่ะใช่แล้ว ลองใช้มือถือติดต่อสถานีรถไฟกันเถอะครับ ทัตสึนามิล้วงมือถือจากกระเป๋าจากกางเกงสแล็กสุดเนี๊ยบขึ้นมา เอ๊ะ มันเปิดไม่ติดอะครับ แปลกจังนะ ทั้งที่ตอนขึ้นรถไฟมันน่าจะยังมีแบตเหลืออยู่นี่ หรือว่าก่อนหน้านี้รุ่นพี่ก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ไปแล้วเหรอครับ
เออ เราติดต่อ
นะแน่นอน ลองติดต่อไปแล้ว แต่โทรศัพท์ไม่ติดน่ะ
<laughs> แก้เขินไปก่อน
ทำไมฉันถึงทำตัวอวดเก่งไปแบบนั้นล่ะ งั้นลองติดต่อไปอีกสักครั้งดีไหมครับ อ่ะ ได้เลย ล้วงมือหาไปทั่วกระเป๋ากางเกงและหยิบโทรศัพท์ออกมา ไม่ว่าจะแตะตรงไหนหน้าจอก็ไม่ติดเหมือนกัน เอ๊ะ เหมือนว่าของฉันเองก็เปิดไม่ติดเหมือนกันนะ แบบว่ารุ่นพี่เนี่ยยังตลกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย โดนพูดแปลกๆใส่ซะงั้น ถ้าเป็นรถไฟจะต้องมีวิทยุไร้สายแน่นอนครับ ลองไปใช้ดูกันเถอะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า อ่ะ ใช่แล้วแหละ ไปกันเถอะ เฮ้ย มันยากจริงๆด้วย คงเพราะไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว เลยไม่สามารถพูดเป็นธรรมชาติกับทัตสึนามิได้ เฮ้ย แย่ชะมัดเลย อยากกลับบ้านเร็วๆแล้ว ถ้าเป็นรถไฟจะต้องมีวิทยุไร้สายแน่นอนครับ ลองไปดูกันเถอะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
โอเค เราจะไปดูวิทยุกันนะจ๊ะ อ่ะ กูกดแล้วมันน่าจะรับสายได้ละ
ไหนๆๆกด O เพื่อติดต่อสำนักงานใหญ่สินะครับ
ห้ามออกไปข้างนอกนะ
ฮะ
หยุดนะ ห้ามออกไปเด็ดขาด อย่าออกไปเด็ด
ทำไมกูออกไปไม่ได้
เสียงถูกตัดสายไป
เอ้า
อะไรกัน เมื่อกี้มันไม่ใช่ว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเหรอ ดูท่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ถ้าติดต่อข้างนอกไม่ได้แบบนี้ ถ้าติดต่อข้างนอกไม่ได้ เราคงทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องอยู่ที่นี่แล้วแหละครับ เหมือนว่าข้างนอกจะมีอะไรเกิดขึ้นด้วย ผมว่าเรามาหาทางออกไปข้างนอกกันเถอะครับ เอ๊ะ แต่เขาบอกว่าห้ามออกไปข้างนอก นายแน่ใจเหรอว่ามันจะ work เราอยู่ในนี้เฉยๆไม่ดีกว่าเหรอ ผมก็เห็นด้วยนะครับรุ่นพี่ แต่ว่าผมว่าพวกเราจำเป็นต้องรู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่สามารถตั้งรับได้อย่างทันท่วงทีนะครับ เพราะงั้นผมว่าอย่างน้อยพวกเราก็คงต้องรู้ก่อนว่าที่นี่คือที่ไหน คือ นั่นสินะ ว่าแล้วเชียว ทัตสึนามิยังมีสติแล้วตัดสินใจได้อย่างดี เฮ้ย สุดยอดเลยนะ ไม่ได้นะ หยุดคิดเดี๋ยวนี้ฮารุ ถ้าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับทัตสึนามิตอนนี้มีหวังได้จิตตกเอาแน่ งั้นเรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่า ครับ รับทราบครับรุ่นพี่ เฮ้ย
โอเค ได้เวลาสำรวจก่อน เรามีคนมาช่วยละ เอ้ย หรือว่าทัตสึนามิมันแขนยาวกว่ากูวะ ลองดิ
ถ้ามีสองคนก็น่าจะหยิบไหวนะ
เออนี่ไง
นั่นสินะครับ แต่มันก็สูงนะ เราจะหยิบมันยังไงอะ
ขี่คอ
ถ้าลองขี่คอดูก็น่าจะถึงไม่ใช่หรือไง เอ๊ะ ขี่คอ ล้อเล่นนา แต่ผมโอเคนะ เชิญรุ่นพี่ขี่คอผมได้เลยครับ เอ๊ะ นายแน่ใจเหรอ ขึ้นมาได้เลยครับรุ่นพี่ ผมสูงกว่ารุ่นพี่ด้วยนี่นะ เข้าใจแล้วน่า
จังหวะนี้แหละขี่คอ เจอกู โอเค
หยิบได้แล้วละทัตสึนามิ หลังนายโอเคไหมอ่ะ ครับ ผมไม่เป็นอะไรเลย ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับรุ่นพี่ ทำไมหมอนั่นถึงได้ดูดีดขนาดนี้นะ
โอ้ ได้ ID card มาครับผม แหม จังหวะขี่คอเมื่อกี้
เราต้องใช้สิ่งนี้กับตรงไหนกันนะ
อะไรแข็งๆอยู่หัวนะ นี่
มีกล่องที่ติดกับประตูเขียนไว้ว่าสำหรับเจ้าหน้าที่
อันนี้หรือเปล่า
บัตรตรงนี้มีเพียงพอสำหรับช่องเลยนะครับ
เออ
ใส่ดีการ์ดเข้าไป ประตูเปิดออก มีกองบุหรี่แล้วก็กระดาษห่อขนมกองอยู่ข้างใน ว้า มีแต่ขยะแฮะ
เอ้า
จะมีของที่พอเอาไปใช้ได้อยู่ไหมครับ คุณได้รับไฟแช็ก
ก็คือได้ไฟแช็กนั่นแหละ
คงใช้ให้แสงสว่างได้ในสักที่แล้วก็จุดเผาไฟได้ด้วยสินะครับ จุดไฟเผานี่ไม่น่าจะทำได้นะ ของอย่างอื่นก็ไม่น่าจะใช้ประโยชน์ได้แฮะ
โอเค โอ้ย ถังดับเพลิงก็ไม่กล้าจะเปิดเนาะ โอเค
เอ๊ะ เมื่อกี้ไฟมัน อะไรน่ะ โอ้ มืดสนิทเลย รุ่นพี่ครับ ไฟแช็กเมื่อกี้ จุดไฟแช็กขึ้นมาให้หน่อยครับ ฮะ เออ ได้
อ้าว ไฟไม่ติดอีก โอ้ my god เชี่ยอะไรน่ะ
นะ นี่มันเลือดงั้นเหรอ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีใครอยู่ที่นี่กันแน่ แล้วใครเป็นคนทำ แล้วทำทำไม กองเลือดมหาศาลสีแดงชาดกระจายออกเป็นวงกว้าง มันง่ายมากที่จะจินตนาการว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นกลิ่นเลือดที่ทำเอาอยากจะสำรอกออกมา เอ้ย ไม่ไหวแล้ว ทั้งเพลียและไม่ได้นอน จะไม่ไหวแล้ว น้ำย่อยค่อยๆเคลื่อนออกมาผ่านกระเพาะอาหาร ตีขึ้นมา
โอเค คือกูอ้วกแล้วแหละ
ไม่ไหวแล้ว ไม่มีอะไรออกมาเลย โอ้ รุ่นพี่ ไหวไหมครับ
โอ้สภาพนี้กูไหวมั้ง
ดูท่าอาการไม่ค่อยดีเลยนะ ถ้านี่เป็นฝันแล้วก็ช่วยรีบตื่นเร็วๆทีเถอะ
เอ้ย อิวอะไรวะเนี่ย เช็คได้ไหม
หยุดที
ฮะ
ขอร้องละช่วยหยุดที
ฮะ
คุง
อะไรอ่ะ
ขอโทษนะ
เมื่อกี้มัน
เออ
คืออะไรกัน
คิดมันอะไรวะ
รุ่นพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เมื่อกี้เหมือนฉันจะเห็นภาพอะไรแปลกๆ เป็นผู้หญิงที่นอนจมกองเลือด เอ๊ะ งั้นเหรอครับรุ่นพี่ อาการไหวไหมครับเนี่ย รู้สึกแย่ชะมัดเลย มีแค่เราเท่านั้นเหรอที่เห็นภาพหลอน หรือฝัน หรืออะไรกันแน่ แล้วผู้หญิงเมื่อกี้มันเหมือนกับเธอมากเลยอะ ไม่นะ คงคิดไปเองแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ฝันเห็นผู้หญิงโดนฆ่านี่มันเลวร้ายที่สุด
ดูอีกได้ไหม โอเค
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้รุ่นพี่คงไม่ไหวแน่เลย เราน่าจะมาทำความสะอาดกันเถอะครับ จุดไฟด้วยไฟแช็กแล้วมองเข้าไปงั้นเหรอโอ้
เฮ้ย 16ว่ะ
หมายเลข 16
มีตัวเลขด้วย
มีเขียนไว้ มันคือคำใบ้ตรงประตูหรือเปล่าครับ
โอเค อันนี้16ใช่ไหม เลข16
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต้องแย่แน่เลยครับรุ่นพี่ ผมคิดว่าเอากระดาษนี้ละกัน ใช้แทนกันได้แหละ คุณได้โปสเตอร์แนวรักหวานแหวว เฮ้ย เรื่องนี้ผมไปดูมาเดือนก่อน เอาไว้เป็นหัวข้อชวนคุยนะครับ แต่เหมือนว่าจำพล็อตเรื่องไม่ค่อยได้เลยแฮะ ทำไมหมอนี่ถึงดูสงบนิ่งได้นะ
นี่
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้รุ่นพี่คงไม่ไหวแน่เลยครับ เราทำความสะอาดกันเถอะ ใช้อะไรดีนะ
ไม่ใช่กับน้ำมันไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะโปสเตอร์อะ
โอเค ใช้โปสเตอร์เลย
ยังไงก็มีประโยชน์อยู่แล้ว
ใช้โปสเตอร์หวานแหววเช็ดคราบเลือดเรียบร้อย
โอเค
นี่แค่นี้ก็สะอาดเอี่ยมแล้วครับ ขอบใจนะ จะว่าไปแล้วตอนนี้เช็คคราบเลือดแล้วได้นั่งก็มีอะไรด้วยแฮะ
52
เศษกระดาษเขียนว่า 52
โอเค 52นะ เออ ได้แล้ว โอ้ย 2591 โอเค แม่ง ไอ้สัสกว่าจะได้
ได้แล้วเท่านี้เราก็จะออกไปข้างนอกได้แล้วใช่ไหมทีเนี้ย
คือกระดาษมันกลับหัวฮะ
เฮ้ย
เราก็ต้องกลับหัวดูเอา
เก่งมากเลยครับ
เวเนย
สมกับเป็นรุ่นพี่ แต่สถานการณ์ในตอนนี้มันยังดูแปลกๆนะ ถึงจะยังมองไม่เห็นข้างนอก แต่ก็ออกไปก่อนเถอะ
ออกดิ รออะไร
ถ้าเปิดประตูนี้ออกไปแล้วต้องเจอสถานที่แน่นอน และทุกอย่างก็จะจบลง เฮ้ย เราภาวนาให้ออกไปข้างนอก
โห
แต่ว่าความหวังที่แสนเลือนลางก็ได้ถูกบดขยี้จนแหลกเมื่อประตูได้เปิดออก นี่มันอะไรกันนะ ไม่เห็นมีข้างนอกเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปออกจากสถานีได้ ต่อให้ออกจากสถานีได้มันก็ไม่นะ มันจะต้องไม่เป็นไร แม้แต่ทัตสึนามิก็ยังดูสิ้นหวังเลย ในสถานที่แบบนี้ไม่แปลกใจเลยนะ นี่มันเรื่องจริงแน่เหรอ แม่ง ฉันไม่ไหวแล้วนะ นี่มันต้องไม่เป็นไรแน่รุ่นพี่ ต้องมีทางออกที่ไหนสักที่แหละ เอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องไปต่อเท่านั้นแล้วล่ะครับ เออ โอเค
โอเค ดูเหมือนว่าจะให้ไปต่อนะฮะ
ถังขยะตรงนู้นดูเหมือนว่าจะมีอะไรเลยครับ ลองเข้าไปดูกันไหมครับ ถังขยะงั้นเหรอ ถึงเราจะไม่อยากทำแต่ก็ต้องหาเบาะแส อ่ะ ลองเดินไปดูหน่อยก็ได้ ฝากด้วยนะครับรุ่นพี่
โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะผม เอาล่ะ ขอจบ episode 1มาก่อนละกัน ถ้าอยากดูอีกก็เรียกร้องกันมาฮะ เจอต่อ episode 2ให้ แล้วเจอกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร